สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอาจารย์แป๊ะตักกศิลาในรายการโหราหาหุ้น ทางช่องตักกศิลาโหราชาแนล รู้จริงเรื่องดวง วันนี้เป็นวันพุธที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราจะมาดูดาวเด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลา จะมีด้วยกันสามช่วงเวลา ช่วงเวลาแรกเป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ช่วงเวลาที่สองเป็นช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ช่วงเวลาที่สามเป็นช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลา สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา เราจะมาดูดาวเด่นช่วงแรก เป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย จะมีด้วยกันหกหมายเลข หมายเลขแรกหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง หมายเลขแปด หมายเลขสี่ หมายเลขเจ็ด และหมายเลขศูนย์ เป็นหกตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่หนึ่ง ช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ท่านสามารถนำทั้งหกตัวเลขนี้ไปผสมไปจับคู่หรือไปรวมกับเลขของท่าน ตามที่ท่านเห็นสมควร ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสามคู่ คู่แรก หนึ่งสอง หนึ่งแปด และสี่สอง เป็นสามคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สอง ช่วงเวลาแรกช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สอง ช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา จะมีด้วยกัน หกหมายเลข หมายเลขแรก หมายเลขสอง หมายเลขสี่ หมายเลขห้า หมายเลขแปด หมายเลขสาม และหมายเลขเก้า เป็นหกตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ท่านสามารถนำทั้งหกตัวเลขนี้ไปผสมไปจับคู่กับเลขของท่าน ตามที่ท่านเห็นสมควร ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสามคู่ คู่แรก สองสี่ สองห้า และสองแปด เป็นสามคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของ หุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ท่านสามารถนำทั้งหมดนี้ไปใช้ได้ ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สาม ช่วงเวลาของ สหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลา สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา จะมีด้วยกันห้าหมายเลข หมายเลขแรก หมายเลขหก หมายเลขสาม หมายเลขสอง หมายเลขเก้า และหมายเลขสี่ เป็นห้าตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลา สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้งห้าตัวเลขนี้ ไปใช้หรือนำไปผสมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสองคู่ คู่แรกหกสาม และเก้าหก เป็นสองคู่ที่ใช้ในช่วงเวลาที่ ที่สามช่วงเวลาของดาวโจนส์ในเวลาสามนาฬิกาถึงสี่นาฬิกา ก็ครบแล้วนะครับสามช่วงเวลา ซึ่งในแต่ละช่วงเวลาผมจะมีการเจาะตัวเลขในแต่ละหุ้น ของช่วงเวลาต่างๆให้ท่านนำไปคัดเลขในช่วงนั้นๆให้อีกด้วย สถาบันตักกศิลาโหราเป็นสถาบันที่เปิดสอนวิชาโหราศาสตร์เบื้องต้นและวิชาอื่นๆอีกหลายแขนง และยังได้เปิดสอนวิชาทักษะนำโชคฟรีเพื่อให้ท่านนำไปหาเลขเด่นประจำวันกับรหัส เอ ที เอ็ม ได้ด้วยตัวท่านเอง และทางผมได้เปิดสอนวิชาโหราหาหุ้นเป็นคลาสพิเศษเพื่อท่านที่เรียนไปแล้วจะสามารถ นำไปหาเลขเด่น ของหุ้นในแต่ละช่วงเวลา โดยใช้วิชาให้เลิกชั้นสูง โดยท่านที่สนใจติดต่อและสมัครได้ที่สถาบัน ตักกศิลาโหราตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ และท่านที่สนใจ ที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย มีตัวเลขแนะนำจากแอดมินและ เอ ไอ สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ